สวัสดีครับ มาวันนี้เรามาดูเครื่องข้างหลังนี้กัน เครื่องข้างหลังนี้จะอยู่ในงบประมาณที่ 24,990 บาทนะครับ 24,990 บาทนะทุกคน อ่ะ มาดูเครื่องกันดีกว่าครับ เครื่องอยู่ในเคสตู้ปลานะครับ เคสตัวนี้น่าจะมีใครหลาย ๆ คนชอบ เพราะว่าพัดลมเขาเยอะมาก คิดง่าย ๆ ครับ พัดลมที่เป็นพัดลมธรรมดาเนี่ยมีอยู่ถึง 6 ตัวนะครับ 1 2 3 4 5 6 อันด้านบนที่เป็นพัดลมชุดน้ำนะครับ สเปคครับ CPU Intel นะครับ i5 12400F นะครับ i5 12400F นะ ตัวนี้กล่องจะมีแค่ CPU นะครับ เพราะว่าเจ้าของเก่าเนี่ยเขาบอกว่าตอนที่เขาซื้อมาเนี่ยเขา ไม่ได้ให้กล่องมาให้มาแค่กล่องนี้ที่เขาบอกไว้นะ โอเค ผมก็ไม่รู้ว่ายังไงนะ ไม่รู้ว่าเขาทำหายเองหรือว่าร้านไม่ให้จริง ๆ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ไม่เป็นไรครับ ประกันเนี่ยมันยังมีอยู่ เครื่องเพิ่งถูกประกอบเมื่อปลายปีที่แล้วนี่เอง ปลายปีก็เกือบจะปีใหม่แล้ว ก็ถ้าเครื่องนี้ใช้งานมาเนี่ยไม่ถึง 1 ปีนะครับ เครื่องยังใหม่อยู่เลย ลองเข้าไปดูเครื่องใกล้ๆครับ CPU i5 12400F ครับ 6 core 12 thread นะ ชุดน้ำปิดครับของ TSUNAMI 3 ตอนนะครับ 3 ตอนเลย เย็นแน่นอนนะครับตัวนี้ อ่ะโอเค ส่วนเมนบอร์ดครับ MSI B660M-A DDR4 ตัวนี้รองรับ Wi-Fi 6 ด้วยนะครับ ข้างหลังจะมีรูให้เราหมุนตัว เขาเรียกว่าตัวเสาสัญญาณอะจริงๆลูกค้าไปสั่งซื้อเสาที่มันเป็นเสาสัญญาณนะครับ ที่หมุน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 เข้าไปได้เลย สั่งซื้อไปสัก 2 อันก็ได้เลย แต่ถ้าไม่ใส่เนี่ยมันก็ยังรองรับสัญญาณได้อยู่ครับ มันก็ยังเห็นอยู่ แต่มันก็อาจจะรับไม่ไกลมากนะ ผมแนะนำให้สั่งซื้อที่มันเป็นตัวรับช่วยมันมานะ สัก 2 ตัวก็น่าจะประมาณ100กว่าบาทหรือ 200 ก็น่าจะมีขายแล้วใน Shopee นะครับ มันจะมีรูเสียบด้านหลังรองรับ Wi-Fi 6 ครับ แรมครับ แรม 32 จิกนะครับ แรม 32 จิกนะ bus 3,200นะทุกคน แต่ผมจำยี่ห้อมันไม่ได้แล้วไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะเขียนในรายละเอียดแล้วกัน แต่เอาเป็นว่าแรมเนี่ยใส่ทั้งหมด8จิก4ตัวนะครับ รวมกันเป็น 82 เอ้ย 32 จิกนะครับผมการ์ดจอ RTX ครับ 3070 Ti นะครับ RTX 3070 Ti ตัวนี้มี VRAM อยู่ที่8จิกเป็น RAM GDDR6X แล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็น 3070 Ti นะครับ 3070 ทำได้ดีขนาดไหน ตัวนี้ก็ต้องดีกว่าครับ เพราะตัวนี้เป็นตัว Ti ตัวนี้จริง ๆ มันรองรับการเล่นเกมที่ 2K และ 4K เลยนะ เท่าที่เคย test กันมา 4K ตัวนี้ก็ run ไหวครับ แต่อาจจะปรับสุดไม่ทุกเกม 2K ผมเคยใช้อยู่ตัวนี้ปรับสุดได้เกือบทุกเกมเลย ยกเว้น Cyberpunk นะที่ผมยังไม่เคยปรับสุด แต่เกมอื่นอย่างเช่น Hogwarts Legacy เอยอะไรเอยพวกนี้ปรับสุดได้หมดเลยสบายเลยครับ หน้าจอ 2K แต่วันนี้ผมจะใช้จอ Full HD test นะ โอเค แล้วก็มีอะไรอีกเอ่ย Power Supply เป็นของ Aerocool นะครับ 700 วัตต์ 700 หรือ 650 วัตต์ ผมจำไม่ได้แล้วประมาณเอาผมตีไป 650 วัตต์แล้วกัน แต่จริงๆ น่าจะเป็น 70 นะ น่าจะเป็น 700 ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมเขียนในรายละเอียดไว้อีกที เพราะมันอยู่ด้านหลังนะครับ เคสจะเป็นเคสตู้ปลาสวยๆ อย่างนี้เลย แล้วใหม่มาก ใหม่จริงทุกคนลองกล้องเข้าไปดูใกล้ๆเลยครับ สวยมากแล้วก็ใหม่มาก กระจกมีครบนะ แต่ผมเปิดเอาไว้นะครับ เพราะว่าจะได้ให้เห็นอะไรด้านในอย่างชัดเจน เพราะถ้าปิดกระจกเข้าไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะสะท้อนผม มันจะเห็นข้างในอะไรข้างในไม่ชัดเจน สวยครับ 24,902 เอ้ยลิ้มพันอีกแล้ว 24,990 บาทนะทุกคน เดี๋ยวผมวันนี้เดี๋ยว test เกม เกมก็เหมือนเดิมครับ เกมแรก FiveM เกมต่อไปก็ Hogwarts Legacy ครับ เกมต่อไปก็จะเป็น Spider-Man และสุดท้ายก็ Call of Duty Warzone 2.0 นะ เดี๋ยวเกมแรกเป็น FiveM เดี๋ยวผมขอตัดก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเกมกัน ตัดครับ ทุกคนเมื่อกี้ผมลืมบอกเรื่อง M.2 นะครับ M.2 ที่ใส่อยู่จะเป็น 500 จิกนะครับ NVMe โอเค เดี๋ยวผมขับรถไปร้านค้าแป๊บหนึ่ง พอดีว่าไออาบน้ำมันจะหมดละ เดี๋ยวหัวมันจะสายละ ผมไปซื้อของก่อน FiveM ครับ ผมบอกเลยว่าที่เห็นตอนนี้ก็การ์ดจอครับทำงานอยู่เพียงแค่เสี้ยวหนึ่งของมันเท่านั้นเอง 44% นะครับทุกคน การ์ดจอทำงานเต็มที่ก็ 100% แต่นี่ทำงานอยู่แค่ 44% เอง คิดง่ายๆครับ 44% กับ frame rate หลักร้อย frame rate หลักร้อยนะทุกคน 140 เฟรม กับการ์ดจอที่ทำงานแค่ 40% ก็แต่เกมนี้จริงๆอ่ะมันทำงานไม่ 100% หรอกครับ มันเป็นที่เกม โอเค เดี๋ยวเรามาดู setting กันดีกว่า ผมลืมเลย จอที่ใช้ test วันนี้นะครับ LG Ultra Gear ครับ 27 นิ้ว Full HD นะครับ 144 Hz นะ ที่ใช้ test วันนี้ จอใช้ test Full HD ครับ setting ก็ very high high เหมือนเดิมอะครับ เขาตั้งมาแบบไหนเราก็ไปแบบนั้นเลยฮะ เดี๋ยวหลอดนี้เดี๋ยวผมจะปรับให้มันดันให้สุดหลอดไปเลยแล้วกันเนาะ เพราะการ์ดเรามันสบายอยู่แล้วครับ หลอดนี้มันเขาเรียกว่าหลอดโหลด map อะไปครับ ปรับหลอดให้เต็ม หลอดให้เต็มให้หมด เมื่อกี้หลอดก็เต็มแล้วนะ แต่มันสเปคนี้มันสบายอยู่แล้วครับ จริงๆไม่ต้องอะไรเยอะเลย สำหรับ FiveM นะ มันเล่นได้ทุกเมืองอะครับ เล่นได้ทุกประเทศแหละ สบายอยู่แล้วครับ นี่เต็มหลอดหมดนะครับ ตอนนี้แรมการ์ดจอที่ใช้ไป7จิกกว่าแล้วนะ เพราะผมไปดันในหลอดนี้มันจะสุดหมดเลยนะ แต่การ์ดจอก็เสี้ยวหนึ่งเหมือนเดิมครับ ผมเห็นยังไม่เห็นทำงานถึง 50% เลย ส่วน CPU ครับ ก็อยู่ราวๆ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน สบายครับ เกมนี้มันเหลืออยู่แล้ว เฮ้ยแป๊บนึงนะ ผมว่าผมลืมซื้อสบู่เนี่ย ผมมัวแต่ฟ่งอยู่เนี่ย ผมซื้อสบู่แป๊บนึงกด E ร้านค้า อยู่ไหน ผ้าเช็ดรถ นม อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ นี่บูกาชา เป็นกาชาลูกอม แล้วที่อาบน้ำมันอาบยังไงอ่ะ ผ้าเช็ดรถ เอาละ ผมว่าชิบหายละ โอเค ไม่เป็นไรทุกคน ไม่ต้องอาบแล้ว ไม่รู้ว่ามันอาบยังไงอะ แต่ค่าอาบน้ำผมเหลือ 14% เอง ไม่เป็นไร เดี๋ยว ตอนหลังก็ ดี นึงนะ งงง โอเค ไปครับ ไปขับรถเล่นกันดีกว่า แต่ผมบอกเลยยังไงก็สบายครับ 140 เฟรม 130 เฟรม ประเทศที่ใช้ test เหมือนเดิมนะครับ Dolphin คนเล่นประมาณ 293 คนนะตอนนี้ นี่ไงหัวผมส่ายแล้วเนี่ย แล้วเราไม่ได้เสียบไมค์ด้วยเนี่ย เราจะไปถามเขายังไงวะเนี่ยว่า อาบน้ำยังไง แต่ FiveM ผมบอกเลยว่าเล่นได้อยู่แล้วนะครับ สบายอยู่แล้ว การ์ดจอตอนนี้ก็อย่างที่บอกครับ เห็นทำงานมากสุดก็ 50% เอง ทำงานไม่ได้เยอะเลย เฟรมที่ได้ก็คือ 130 140 เฟรม คนเยอะๆก็อาจจะประมาณ 80-90 เลย ประมาณน่าจะราวๆประมาณนั้นนะครับ ถ้าใครใช้จอ 2K หรือ 4K เล่น สำหรับ FiveM นี่เล่นได้อยู่แล้ว สบายๆนะครับ อ่ะ เราไปเกมอื่นกันดีกว่า เราไป Hogwarts Legacy ดีกว่า FiveM จบครับ ปรับสุดเล่นได้เลยครับ สบายๆโอเค เดี๋ยวผมขอตัดก่อนนะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ Hogwarts ครับ ตัดครับ อ่ะ ทุกคนตอนนี้เราอยู่ใน Hogwarts Legacy แล้วนะครับผม ที่เห็นตอนนี้ 70 กว่าเฟรม ไม่ต้องตกใจครับว่ามัน 70 กว่าเฟรมเพราะอะไร เดี๋ยวเราไปดู setting กันครับผม ตอนนี้การ์ดจอทำงานอยู่ประมาณ 80% นะครับ ร้อนอยู่ที่ 62 องศาเอง เย็นมากเลยการ์ด ไม่ได้ร้อนเลยนะครับ แต่พัดลมมันมี 3 พัดลมเลย มันเย็นอยู่แล้วนะครับ CPU ครับ ชุดน้ำ 3 ตอนเอาอยู่ครับ สบายๆเลย CPU ทำงานอยู่ประมาณ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์เอง ความร้อนครับ 41 42 องศาเองครับ ส่วนการ์ดจอตอนนี้กินไฟประมาณ 200 กว่าวัตต์นะครับ ส่วน CPU ก็ easy ครับ 33 วัตต์เอง ประหยัดไฟแน่นอน ส่วนแรมครับ 32 จิกเราพออยู่แล้ว เพราะว่ามันใช้ไปประมาณ 17 เอง แต่จริงๆนะเกมเนี่ย ยิ่งเราใส่แรมเยอะ สมมุติว่าเราใส่ 32 จิกเนี่ย เกมแต่ละเกมเนี่ย มันก็จะกินแรมเยอะกว่าที่เราใช้ 16 นะ เพราะว่ามันมีมากมันก็ใช้มากเป็นเรื่องปกติครับ โอเคป่ะ ดู setting กันดีกว่า เฟรมต่ำไม่ต้องตกใจนะทุกคน หน้าจอใช้ test เหมือนเดิมครับ จอ Full HD DLSS เปิดอยู่ที่ balance ครับ Motion Blur อะไรพวกนี้ยังเปิดอยู่นะครับ Quality ครับ Quality Preset เป็น Ultra หมดเลย และที่สำคัญ Ray Tracing on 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 นะครับ Ray Tracing เปิดหมดเลย Ray Tracing Quality อยู่ที่ Ultra นะครับ อันนี้คือปรับสุดเปิด Ray แล้วก็เปิด DLSS ที่ balance ไปเราไปดูกันว่าเปิด Ray เล่นจะไหวไหม แต่ผมบอกเลยว่า 3070 Ti เปิด Ray เล่นพอที่จะเล่นได้แล้วนะ มันจะไม่ได้เหมือนพวก 3060 3060 Ti ที่เปิด Ray เล่นแล้วเฟรมมันจะต่ำนะ แต่อันนี้การ์ดมันแรงขึ้นมาละ มันแรงกว่า 3070 รุ่นหนึ่งอะครับ รุ่นพี่มันก็เป็น 3080 แล้วล่ะ ก็ตัวนี้เปิด Ray เล่นไหวอยู่แล้วครับ อ่ะ อย่างที่เห็นครับตอนนี้ 60 เฟรม อันนี้เปิด Ray นะ Ray Ultra นะทุกคน การ์ดจอทำงานอยู่ประมาณ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์เอง แต่มันอาจจะมีตุกๆบ้างเป็นบางทีนะ แต่ถามว่าเปิด Ray เล่นได้ไหมเล่นได้ครับสบายเลย แต่การ์ดจอมันไม่ทำงานอ่ะ อันนี้มันน่าจะเกี่ยวกับเกมแล้วล่ะ ไม่ได้เกี่ยวกับเราหรอก <laughs> เกมนี้มันขึ้นชื่อเรื่องการ optimize กากอยู่แล้วครับ เป็นเรื่องปกติ แต่ผมไปเล่นใน Play 5 มานี่สบายเลยนะ <laughs> แปลกมากเลยเล่นในคอมบางทียังกระตุกเป็นช่วงๆนะพอเล่นใน Play 5 ไออาการพวกนี้หายหมดเลย เปิด Ray เล่นผมว่าเล่นได้ครับสบายเลย แต่ผมว่าเราไปปิดกันดีกว่า เรามาดูตัวเลขที่ปิด Ray กันดีกว่าว่าจะได้สักเท่าไหร่ โอเค เราไปปิด Ray กัน อ่ะ พอปิด Ray ครับ เฟรมโดดขึ้นมาเลยครับ ตอนนี้เฟรมอยู่ที่ 100 เฟรม 90 เฟรมนะครับ 97 เฟรม เมื่อกี้แตะ100เห็น ตอนนี้เราอยู่ในป่านะทุกคน บินไม้กวาดกันเดี๋ยว ตอนขี่ไม้กวาดก็เวลามีพวก motion blur อะไรเนี่ย เฟรมมันจะ drop นิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ได้ drop เยอะ มันเล่นได้อยู่แล้วครับ สบายๆเลย มาเราไปสู้กัน อ้าว มันล้มอะไรของมันนะ <laughs> สบายทุกคนตอนต่อสู้เฟรมก็จะอยู่ประมาณ 70-80 ประมาณนี้แหละครับ กินบัตเตอร์เบียร์ละ ไปเดี๋ยวเราไป Hogsmeade กันดีกว่า จะได้ไปเกมอื่นกันต่อ อันนี้ ultra หมดนะทุกคน ultra ปิดเลยตอนนี้ก็มันจะโดดโดดดีดๆอยู่ราวๆประมาณนี้นะครับ บางทีก็เด้งขึ้นไป 80-90 บ้าง บางทีก็ drop ลงมา 70-80 บ้าง เป็นช่วงๆไปนะครับ แต่การ์ดจอก็ยังทำงานไม่เต็ม 100% เหมือนเดิมฮะ ปกติเกมนี้ แต่ถามว่าเล่นได้ไหม ปรับ ultra เล่นได้เลยครับ คุณจะเปิด ray เล่นก็เล่นได้ แต่ถ้าคุณเปิด ray แล้วไม่ happy กับเฟรมที่มันหลัก 50 กว่า 60 คุณก็ปิด ray จะดีกว่านะ สบายครับ ไป เราไป Hogsmeade กัน อ่ะ Hogsmeade ครับ ตอนนี้อยู่ Hogsmeade แล้ว โอ้พอมา Hogsmeade นี่ อาการก็ หนักครับสำหรับเกมนี้ Hogsmeade อยู่ที่ 55% เอง การ์ดจอทำงานอยู่ 49-50% นะครับ ส่วน frame rate ครับ 70 เฟรม 80 เฟรม มี drop สูงสุดเมื่อกี้ที่เห็นจะอยู่ประมาณ 60 60 ปลายๆ 60 ต้นๆปลายๆประมาณนั้น แป๊บหนึ่งแล้วก็โดดมา 60-70 แต่ภาพสวยนะทุกคน แต่การ์ดทำงานแค่ 53% เอง อ้าว เมื่อกี้อยู่ดีมัน warp เลย <laughs> Hogsmeade ครับ สูงสุดก็อยู่ราวๆประมาณ 84 เฟรม ไป เราไปฮอกวอตส์กัน Hogsmeade จะเฟรมเนี่ยจะ ปรับ ultra เฟรมมันก็จะโดดๆดีดๆนะ ผมคิดว่าปรับแบบนี้มันเป็นทุก setting แหละครับ เกมนี้มันจะโดดๆดีดๆอยู่ ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวสูงบ้าง เดี๋ยวต่ำบ้าง เดี๋ยวสูงบ้าง เดี๋ยวต่ำบ้าง ไป เราไปดูฮอกวอตส์กัน ที่เดิมครับ โรงอาหาร อ่ะ พอมาโรงอาหารครับ 94 เฟรม การ์ดจอทำงานอยู่ที่ 54% 58% ความร้อน 6 59 60 อ่ะ เมื่อกี้มีโดดไป100กว่าด้วยบางที140 เฟรมมีให้เห็นครับบางที ตอนแรกที่ผมเล่นเนี่ย ผมคิดว่า เอ้ย มันเป็นที่ driver เปล่าวะ driver มัน ไม่เสถียรหรือเปล่า ตอนที่ผมซื้อเกมมาใหม่ๆนะ แต่ผมก็ลองลด driver อัพ driver เป็นเวอร์ชันล่าสุดลดลงไป 2 รุ่นอะไรแบบเนี้ย สรุปแล้วก็เหมือนเดิมครับ ยันปัจจุบันเนี่ย ตั้งแต่เกมนี้ออกอ่ะ NVIDIA อัปเดตมาเกือบ 10 driver แล้วนะ เกือบ 10 เวอร์ชันแล้วนะ อัปเดตกี่เวอร์ชันมันก็เป็นเหมือนเดิมฮะ อันนี้น่าจะเป็นที่เกมนะครับ ไม่ได้เป็นที่การ์ด โอเค Hogwarts ครับ สูงสุดที่เห็นก็มีประมาณ 120 130 เฟรม ต่ำสุดก็มีประมาณ 60 57 นะครับ ตอนโหลดฉากนะ แต่มันจะแป๊บเดียว เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นมาละ มันเป็นเหมือนการโหลดฉากอะครับข้างใน เพราะว่าเวลาเราเดินมาตรงเนี้ย มันจะทำการโหลดฉากด้านใน เวลาเราเปิดประตูมาเราก็จะเห็น map เลยไง มันเขาเรียกว่าการโหลดฉากครับ แต่ถ้าไม่โหลดนะ เราก็จะตก map ฮะ <laughs> เป็นเรื่องปกติครับ อ่ะ 100 เฟรม 80 เฟรม 90 เฟรม โอเค สรุปเลยดีกว่า Hogwarts Legacy ครับ เปิด Ray Tracing เล่นได้ไหม ผมมองว่าเล่นได้ครับ แต่เฟรมมันอาจจะมีdrop ไปจนอยู่ประมาณ 59 เฟรม 50 กว่าเฟรม สูงสุดก็อาจจะมีประมาณ 60 ปลายๆถึง 70 ต้นๆ แต่เฟรมมันจะโดดๆดีดๆประมาณนี้นะ ส่วนการ์ดจอก็เหมือนเดิมครับ การ์ดมันไม่ค่อยทำงาน เกมนี้มันเป็นอย่างนี้แหละ ไอ้ Hogwarts เนี่ย แต่ถ้าใครอยากได้เฟรมสูงหน่อยก็ปิด Ray ครับ แล้วก็ปรับ Ultra เล่นสบายเลยครับผม จริงๆผมคิดว่าถ้าเขา optimize มาดีกว่านี้เกมมันก็จะ รีดประสิทธิภาพของการ์ดได้ดีกว่านี้นะ แต่อันนี้มันเหมือนกับอย่างที่บอกแหละครับว่ามันเป็นทุกตัว และยิ่ง 30 ซีรีส์นี่เป็นทุกตัวครับ แต่ 40 ทำดีขึ้นนะ 40 มาเล่นไม่เป็นนะครับ อ่ะถ้าใครจะปรับ Ultra เล่นจอ Full HD จอ 2K ผมบอกเลยว่าเล่นได้ครับ ปรับ Ultra 2K เล่นก็ไหว แต่ 4K ผมคิดว่าอาจจะอยู่ประมาณ medium นะ ส่วน Full HD Ultra ปรับสุดไปเลยสบายๆครับ ไปเราไปดูอีกเกมหนึ่งกันดีกว่าเดี๋ยวผมขอตัดก่อนตัดครับ ทุกคนตอนนี้เราอยู่ใน Spider-Man Miles Morales แล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอปรับ setting แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะทุกคน อ่ะโอเค เสร็จละ โอเค มาเรามาดู setting กันครับ Spider-Man Miles Morales ครับ จอเหมือนเดิมครับ Full HD DLSS เปิดอยู่ครับ อยู่ที่ Balance นะ เรามาดู Quality Preset กัน Quality Preset อ่ะไหนๆก็เมื่อกี้ลืมเลย อ่ะ Quality Preset ผมจะปรับเป็น Very High นะครับ Ray Tracing เปิดนะครับ Ray Tracing On นะ Very High หมดเลย Ray Tracing ไอ้ Ray Tracing Very High หมดเลย Quality Preset Very High ครับ แล้วก็ DLSS เปิดอยู่ที่ Balance ไปเราไปดูกัน อ่ะ ตอนนี้ที่ได้เห็นครับ 87 เฟรมนะ อันนี้เปิด Ray Tracing ที่ Very High Quality Preset อยู่ที่ Very High นะครับ เปิด DLSS ที่ Balance ไป Spider-Man Miles Morales จบครับผม เล่นได้เลยครับ เปิด Ray Tracing Very High เล่นไปเลย ปรับสุด Very High Quality Very High Ray Tracing Very High เล่นได้เลยครับ สบายๆเลย ภาพสวย ใช้ได้ครับ โอ้โอเคอยู่ การ์ดจอครับร้อนอยู่ประมาณ 57 องศาเอง การทำงานอยู่ที่ประมาณ 60 กว่า 60 กว่าเปอร์เซ็นต์เอง ส่วน CPU ครับทำงานอยู่ประมาณ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือเราเปิด Ray Very High นะ ทุกคนอย่าลืมนะ โอเค ไปเดี๋ยวเราลองไอ้ setting อันอื่นกันดูดีกว่า เดี๋ยวผมจะขอปิด DLSS ไปเลย เราไปปิด DLSS ไปครับ ไม่ต้องมี AI ช่วยครับ เน้นพลังของมันเลยดีกว่า อ่ะ พอปิด DLSS ก็เฟรม drop ลงมาครับ อยู่ประมาณ 60 เฟรม อ่ะ งั้นผมคิดว่าเราเปิดดีกว่า ผมคิดว่าเปิดไม่เปิดภาพก็แทบไม่ค่อยต่างกันเยอะมาก อ่ะ เมื่อกี้เราเปิด ray ไปละ เปิด ray เฟรมก็ อีกทีหนึ่ง เปิด ray เฟรมจะอยู่ประมาณ 70 กว่านะครับ เปิด ray very high setting quality preset อยู่ที่ very high เปิด DLSS ที่ balance เฟรมจะอยู่ประมาณ 70 70 กว่า ประมาณนี้ครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองไปปิด ray กัน ผมว่าปิด ray 100 บวก อันนี้ปิด ray แล้วนะทุกคน ปิด ray ครับ 100 บวกครับ เมื่อกี้ก็ 114 110 เฟรม โอ้ Spider-Man Miles Morales จะเปิด ray เล่นก็เล่นได้ครับ แต่ถ้าอยากได้เฟรมหลักร้อยก็ปิด ray เล่นได้แน่นอนฮะ 140 กว่าเฟรมเลย โอเค ผมว่า Spider-Man Miles Morales จบนะ จริงๆอ่ะ Spider-Man Miles Morales กับพวก Spider-Man Remaster เนี่ย สเปคเขาจะคล้ายๆกันนะครับ มันจะเฟรมเนี่ยมันจะใกล้เคียงกันเลย เพราะว่าภาพก็คล้ายๆกัน ผมคิดว่า Engine เป็น Engine ตัวเดียวกันด้วยแหละที่เขาพัฒนามา สบายครับ ถ้า Miles Morales เล่นได้ Spider-Man Remaster ก็เล่นได้อยู่แล้วครับ ปรับแบบไหนก็ปรับแบบนั้นไปเลยครับ เล่นได้แน่นอน สบายครับผม ไป เดี๋ยวเราไปดูเกมสุดท้ายกัน Call of Duty Warzone 2.0 ผมขอตัดก่อนนะครับ ตัดครับ อ่ะ ทุกคนตอนนี้เราอยู่ใน Call of Duty Warzone 2.0 แล้วนะครับ อ่ะ มันกำลังโหลดเข้า map อยู่ เดี๋ยวรอสักครู่ เราไปดู setting กัน แต่ผมบอกเลยว่าตัวผมก็เคยใช้การ์ดตัวนี้อยู่ เล่นยังไงเฟรมเป็นร้อยแน่นอนนะ อ่ะ นี่ไง พูดไม่ขาดคำตอนนี้ก็ 129 เฟรมครับ มาเรามาดู setting กันก่อนเลย จอเหมือนเดิมนะครับ 144 Hz Full HD นะทุกคน Quality ครับ Extreme Quality Preset อยู่ที่ Extreme DLSS เปิดอยู่ที่ Balance นะครับ อันนี้ปรับ Extreme เปิด DLSS ที่ Balance นะทุกคนไปเราไปดูกัน ปรับ Extreme ครับ ผมบอกเลยว่าภาพต้องมาละ ทำไมผมเนี่ย ผมยิงใครไม่โดนเลยเลยเนี่ย <laughs> ไปเราไปดูกัน มาผมพร้อมละพร้อมโดดลงไปละ แหมเท่เลย อยู่บนเครื่องบินก็160กว่าเฟรมครับ เดี๋ยวพอโดดลงผมคิดว่าโดดลงก็น่าจะประมาณ100ต้นๆแหละ110ถึงน่าจะประมาณนั้น อ่ะนั่นไงครับ ตอนนี้อยู่ที่120เฟรม116เฟรม เดี๋ยวผมเตรียมโดดเลย กดรัวๆเลยครับ เราจะโดดลงกันอย่างรวดเร็ว อ่ะนั่นแหละครับ โดดลงมาครับ119เฟรม มาให้ผมบอกแล้วว่า100แน่นอน ซับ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  ซับ เออ อยู่ไหนวะนี่ไง ถึงพื้นก่อนนะคือได้เปรียบนะทุกคน อ่ะพอลงมาข้างล่างครับตอนนี้93เฟรมการ์ดจอทำงานแค่ 63% เท่านั้นเองอันนี้ host ห้องน่าจะเน็ตน่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่เล่นได้ครับสบายเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแป๊บนึงดินี่ไงเฮ้ยมันพูดอะไรของมันวะ อ๋อมันบอกให้นี่เฮลเฮลเฮลเอาเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นแหละไงซับซ้อน มันบอกว่าเฮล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  มาโดดลงไปอีกสักรอบหนึ่งครับ การ์ดจอทำงานยังไม่เต็มที่นะทุกคนการ์ดจอทำงานอยู่ประมาณ70 60กว่า 70% เอง อ้าว เฮ้ยเหี้ยระเบิดตรงนี้ดีกว่า อ๋อเดี๋ยวทำไมระเบิดมันเด้งย้อนอย่างนั้นน่ะ ระเบิดมันเด้งย้อนกลับมาทำไมวะน่ะผมว่าผมก็เคลี้ยงเลยขึ้นไปนะ เร็วๆเด้โหชักช้าเลยเนี่ย เอ้ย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  เฮ้ยข้างในมีลูกซองนี่หว่า เอาข้างหลังมา โอเคทุกคนผมว่าสบายๆเลยครับ ปรับ Extreme เล่นไปได้เลย สบายๆเลยทุกคน อย่างที่เห็นครับ เฟรมต่ำสุดที่เห็นก็อาจจะมีประมาณ 80-90 เฟรม แต่สูงก็ 100 เฟรมกว่าก็มี แต่การ์ดจอก็ยังทำงานไม่เต็มที่นะ แต่ถ้าเราไปเล่นห้องที่มัน host ดีๆกว่านี้ ผมคิดว่าก็น่าจะได้สบายๆครับ Apex Valo อะไรพวกนี้เล่นได้อยู่แล้วนะ สบายเลยผมว่า โอเค ผมว่าเราพอกันแค่นี้ดีกว่าเนาะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาว แต่เอาเป็นว่าปรับ Extreme เล่นไปได้เลยครับ สบายๆเลย โอเค เรามาดูเครื่องกันอีกที เครื่องสวยนะทุกคน เคสก็สวย พัดลมก็เยอะนะครับ ถ้าใครที่ชอบไฟเยอะๆ ผมว่า อันนี้น่าจะตอบโจทย์เลย ส่วนการ์ดจอก็มีไฟนะ ไฟมันจะเป็นเหมือนเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะ มันจะมีตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ เดี๋ยวนิ้วล้วงเข้าไปไม่ได้ เดี๋ยวพัดลมมันปั่นมือนะ <laughs> ตรงนี้ โอเค กระจกไม่มีครบหมดนะครับ แต่อันนี้ผมแกะออกมาเฉยๆนะ เพื่อให้ดูอะไรด้านใน รองรับ Wi-Fi ด้วย Wi-Fi ก็ใช้ได้นะครับ นี่มันใช้เหมือนโน้ตบุ๊กเลยนะ อันนี้คือผมไม่ได้ต่อเสานะ เพราะว่าเครื่องมาเนี่ยมันไม่มีเสามานะครับ อันนี้ก็ใช้ Wi-Fi เหมือนโน้ตบุ๊กเลย เพราะว่าเมนบอร์ดเขารองรับ Wi-Fi 6 อยู่แล้วนะครับ โอเค 24,990 บาทนะครับ เคสตู้ปลาเลย ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับตัวนี้ สวัสดีครับ